ไปซ้ำนี่ เบาดีซ้ำนี่ ตัวเลขออกมาสิมากในสำได้เบิ่งกันไป90ผ่านไป ตอนนี้ได้20แล้วนะครับ
ครับ บนฐานนะครับบ้านสวนลิธิดา99นะครับในนามเทพปาก99นะครับ ตอนนี้พี่เลี้ยงนะครับกำลังนำไฟขึ้นสู่ฐานนะครับ พร้อมปล่อย มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับว่า ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ บ้านสวนลิธิดา99หรือเทพปาก99กำลังนำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานจุดนะครับผม
ครับขออนุญาตครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอยืมเงิน เดี๋ยว
บ้านสวนวิรดา
ยกมือ ครับ ไอ้แหนมเจ้ากับเบิ้งแน่น้องนุ่งเพิ่นยกมือเท่านั้นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น เอาละเนาะ
ครับเดี๋ยวครับ
นานเบิ้งแน่น่ะพญาแล่นเข้าไปนั่นนี่ละ เจ้าของเราเก้าขวด ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆเทปากเก้าเก้า ในนามบ้านสวนริมรดาขอจำนวนจงโชคดี
3 2 1ไป
เช็ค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 ลำดาบยอดนะครับ ลำดาบยอดโควิดรุ่นขี่แตกขี่แตน
เขาสูงกว่าโควิดเขาสูงกว่า
เบานะครับองศาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับองศาไม่ค่อยดีนะครับ
ควันแหลม
แหลมนะ
ไหล
เบรกไม่เบรกเบรกไม่เบรก เรียบร้อยนะครับ
หางดีตอนนี้ก็ชนะโควิดแล้วนะครับ
เบาละมานะครับ รอฟัง เวลาจริงนะครับ จากทีมงานเรดาร์
องศาก็พอประมาณเบิ่งกันไปยังไม่สรุปยังไม่แบเบอร์
ดูเวลาอย่างเป็นทางการครับ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มติดลมแล้วนะครับ
200ผ่านไป
200ผ่านไป
กับพี่น้องเล่นกันในตัวเลข30 60นี่เยอะนะครับ ครับ
เบิ่งองศาเบิ่งระดับเลยนะครับ
กับตอนนี้กำลังได้220ท่าน
240ผ่านไป
ดูกันไปเรื่อยๆครับ
50กับพันแล้ว
มันมีฝ่ากระทบแล้ว
กับใจเย็นๆนะครับใจเย็นท่าน สบายใจ70แล้ว กับตำแหน่งหางขึ้นบาพื้นขาว ไปซ้ำนี่ เบาดีซ้ำนี่ ตัวเลขออกมาสีมากในสำได้เบิ่งกันไป90ผ่านไป ครับ ด้านขวาของปลายสแบง กับเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปท่าน ถึงสายไฟเส้นแรก นะ ตอนนี้ได้20แล้วนะครับ
320แล้วครับ
นะ เบิ่งกัน
เกือบได้แล้วครับ รอหมวกนะครับรุ่นหมวกนะครับ
30กะผ่านไป
รุ่นหมวกรุ่นหมวก
ตาม เบิ่งไป
รุ่นหมวกนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ
40ผ่านไป
40ผ่านไปแล้วนะครับ
อย่างทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
ในน้องของเพิ่นนะครับ องศาบอดีแต่เบานะครับ
เบิ่งการ
เบาของเขา
องศาบอดีแต่เบามากๆนะครับ
เบิ่งการนะครับสบายใจครับตามลงมาตึม กับพี่น้องแฟนเบิ้งเดือนนะครับ เขาทำได้365ครับผม
365นะครับ เทพปาก99ในนามบ้านสวนนิรดา99
ไป องศานี่เบาซ้ำนี่
ทีมงานเขยโนนคูณ
บสมคิดนัก
พี่เลี้ยงกำลัง
ครับผู้การเสวนากันครับ
เส้นพบนะครับผม ผู้ก็นะครับมัด
บ้านสวนลินดา
คนที่เป็นจังใดนะโปรดติดตามนะครับ เขยโนนคูณ
โควิด บ้านเพชร โควิดถามมาเสียออกตัวว่าจะไงนึง
เคยรู้คุณเงินพอยกมือด้วย
ครับ
ครับขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆทีมงานของเขยโนนคูณขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
เอา มาไปยังสั้นแล้วลูกเอ้ย
ตึงตึงแล้วนะครับโอ้ผ่านแล้วผ่านเลยนะท่านเด้
ไปทางเขาอ่อนหลอด
อไปทางเขาแล้ว
บุ้งเลย วาสนา
ต้วยต้วยแล้วพี่น้อง
จับเงินหลายนะครับ
เป็นกำลังใจ
เงินหลาย
สู้ในบังต่อไปนะครับ
ปัจจัยเยอะ
ไหลแหลมแหลม นะครับแหลมแล้ว ยาว
ลมลำ
เชิญ
ลุ่ม
รับประทาน
ลำไหล
รอเวลาจริงเลยนะครับ
ครับผม
รอเวลาจริงนะครับจากทีมมาเรด้า รอเวลาจริงนะครับกับทีมงานเขยโนนคูณ
112
112 คะแนนนะครับเขยโนนคูณ